เรื่องผีคลิปต้องห้าม กลางดึกคืนหนึ่ง ตั้ม นักศึกษาปีสามคณะนิเทศศาสตร์กำลังหาข้อมูลทำรายงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์กับความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาไปเดินตลาดของเก่าหน้าโรงเรียนเก่าๆแล้วเจอมือถือรุ่นปุ่มกดโบราณขายในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทคนขายบอกว่า อยากได้ก็เอาไปเถอะมีคลิปอยู่ในนั้นอย่าลบทิ้งก็แล้วกัน ตั้มไม่สนใจอะไรมากรีบซื้อมาเพราะคิดว่าจะใช้เป็น prop ประกอบรายงาน คืนนั้นเขากลับหอเปิดมือถือดูปรากฏว่ามีโฟลเดอร์หนึ่งอยู่ในเครื่องชื่อว่าคลิปสิบสาม ในนั้นมีวิดีโอเพียงไฟล์เดียว ความยาวสองนาที เขากดเล่นคลิปนั้นถ่ายด้วยกล้องสั่นๆภาพเบลอเหมือนอยู่ในห้องแคบๆมืดๆเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนหันหลังอยู่ตรงมุมห้อง เสียงในคลิปมีแต่เสียงหายใจแรงๆและเสียงกระซิบเบาๆว่า ดูจบแล้วห้ามหันหลังกลับ ตั้มดูจบไปครึ่งหนึ่งก็เริ่มรู้สึกเย็นวาบขึ้นต้นคอแต่ก็ยังฝืนดูต่อจนคลิปจบ ทันทีที่หน้าจอดับลงเสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นที่ประตูห้องของเขาก๊อกก๊อกก๊อก เขาเดินไปเปิดแต่ข้างนอกไม่มีใคร ตั้งแต่คืนนั้นชีวิตของตั้มก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่เขาเปิดมือถือเก่าจะมีคลิปเพิ่มขึ้นเองทีละคลิปแต่ละคลิปจะเป็นภาพใครบางคนกำลังนั่งอยู่ในห้อง จนกระทั่งคลิปที่ห้าเขาเห็นตัวเองกำลังนั่งอยู่ตรงโต๊ะอ่านหนังสือในห้องจริงๆมุมกล้องนั้นเป็นมุมเดียวกับที่โทรศัพท์เครื่องนี้วางอยู่ ตั้มเริ่มหวาดระแวงมั่นใจว่ามีใครสักคนแอบถ่ายเขาแต่ห้องถูกล็อกจากข้างในตลอดเวลา หลายคืนต่อมาเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในห้องตอนแรกเหมือนดังจากมือถือ แต่พอฟังดีๆกลับดังมาจากข้างหลังหูเขา ดูต่อไปสิอย่าหยุด ตั้มพยายามลบคลิปออกแต่ยิ่งลบไฟล์ใหม่ก็ผุดขึ้นมาแทนแถมยาวขึ้นเรื่อยๆในคลิปล่าสุดเขาเห็นตัวเองนอนหลับอยู่บนเตียง แล้วหญิงผมยาวจากคลิปแรกก็ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว คืนสุดท้ายก่อนส่งรายงานตั้มนั่งตัดต่อคลิปลงโน้ตบุ๊กเขาอยากใช้เป็นโปรเจกต์จริงๆเพราะมันสมจริงเกินไป เขาเปิดมือถืออีกครั้งคลิปใหม่เด้งขึ้นมาอัตโนมัติชื่อไฟล์คือคลิป last ในคลิปนั้นเป็นภาพถ่ายสดๆขณะเขานั่งอยู่ตรงโต๊ะเดิมในห้องเหมือนตอนนี้ หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลังเขาใกล้จนเห็นผมปรกหน้าปิดกล้อง เสียงในคลิปกระซิบว่า ห้ามหันหลัง ไม่งั้นจะได้อยู่ในคลิปตลอดไป ตั้มนั่งตัวแข็งมือสั่นไม่กล้าหันเขาพยายามกดปิดมือถือแต่หน้าจอกลับค้างอยู่กับภาพนั้น แล้วอยู่ๆไฟห้องก็ดับลง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆเดินอ้อมมาทางด้านหลัง กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นเรื่อยๆและก่อนที่เขาจะทันได้ลุก มือเย็นเฉียบก็วางลงบนบ่า รุ่งเช้าเพื่อนร่วมหอเคาะประตูห้องตั้มแต่ไม่มีเสียงตอบ เมื่อเจ้าของหอมาไขกุญแจเข้าไปพบเพียงโทรศัพท์เครื่องเก่าวางอยู่บนโต๊ะหน้าจอยังค้างกับไฟล์คลิปสุดท้าย ในคลิปมีภาพตั้มกำลังนั่งอยู่หันหลังให้กล้องก่อนหญิงผมยาวจะค่อยๆก้าวเข้ามาแล้วคลิปก็ตัดดับไป ตั้งแต่นั้นมาใครก็ตามที่เผลอเปิดคลิป last ก็จะเห็นภาพตัวเองโผล่ขึ้นมาแทน